สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Train Sim World 2 นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่เราจะได้สวมบทบาทเป็นคนขับรถไฟนั่นเอง โอเค ตอนนี้ก็ตัวเกมเป็นเกมแจกฟรีใน Epic นะครับ ก็ใครที่อยากลองเล่นหรือใครอยากเป็นเจ้าของก็กดไปกดรับกันฟรีๆได้เลย เกมฟรีถาวรนะครับ อย่าพลาดเด็ดขาดเกมดีซะด้วย สามารถไปรับได้ใน Epic นะครับ อ่ะ ตอนนี้เราก็มาลองเล่นกันดู โดยรถไฟที่ผมเลือกเป็น Sandpat Grade นะครับ เป็นของบริษัทอะไรเนี่ย CSX หรือเปล่า มันเขียนติดเอาไว้นะครับ อ่ะ ตอนนี้เขาให้เราไปที่บอร์ดเนาะ ก็เราจะปีนบันไดขึ้นไปเลย แล้วก็เข้าประตูไป ตรงนี้ก็เป็นส่วนของหัวรถจักรนะครับ ก็จะมีหน้าตาออกมาประมาณนี้เลย detail ก็ค่อนข้างดีนะครับ อันนี้เป็น fuel cabin เนาะ cabinet นี่ก็เป็นผู้ช่วยเรานะครับ ไม่รู้ช่วยอะไรนะ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรานั่งที่ Engine Seal นะครับ โอเค ตรงนี้ก็มีอะไรเนี่ย เป็นแผงควบคุมรถไฟนะครับ หน้าตาก็ออกมาแปลกประหลาด ซึ่งผมไม่เคยเล่นเกมประมาณนี้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นครั้งแรกเลย ตอนนี้เขาให้เราทำอะไร ให้เรากดตรงนี้ โอเค แล้วก
Set the locomotive up and pull towards the cars ahead.
็ โอเค
Take it easy though.
ให้เราเซต
5 miles an hour will do just fine.
general fuel นะครับ ตรงนี้จะเป็นแผง general fuel เนาะ เหมือนประมาณเครื่องปั่นไฟปะ กด on ไป แล้วก็ cut off valve นะครับ อยู่ตรงไหน ตรงนี้ปะโอเค cut off valve นะ ปรับเป็นอันนี้เลย อันกลางนะครับ แล้วไงต่อ ให้เราเปลี่ยนเป็น forward ใช่ไหม ตอนนี้มันเป็นกลางๆนะครับ เราเปลี่ยนเป็น forward ไป แล้วก็ reset auto brake ตรงนี้จะเป็นเบรกนะครับ ก็ reset ไปแล้ว แล้วก็ตรงนี้เป็นคันเร่งเนาะ ตอนนี้เป็นเกียร์ว่างก็สับไปเกียร์หนึ่ง เรียบร้อย แล้วไงต่อ รถไฟก็จะวิ่งนะครับ มันจะค่อยๆออกตัวนะ นี่เริ่มออกตัวแล้ว นี่นะครับ มุมมองข้างนอกเป็นไงล่ะ ผมขอเรียกเป็นเกียร์แล้วกันเนาะ เกียร์หนึ่งก็จะค่อนข้างช้านะครับ แต่ว่าปลอดภัย
Gently bump into the cars up ahead. The couplers will engage automatically.
โอเค ให้เรายังไง เอาหัวรถจักร มาบริเวณนี้เหรอ แล้วไงต่อ โอ้โห ให้ไปตรงนู้นต่อ ผมอยากจะเร่งความเร็วนะครับ แต่ว่าทำตามคำแนะนำของเกมไปก่อนละกัน มุมมองจาก ห้องขับก็ ค่อนข้างบรรยากาศสวยงามนะครับ ตัวเกม โอเค ชนเพื่อที่จะ ต่อขบวนเหรอ
That's it. You got this.
โอเค ตอนนี้เราต่อขบวน
Now, haul them back beyond the switch in the track.
เหมือนจะ เป็น ของเราเป็น รถลากเหรอเนี่ย หัวรถจักรเอาไว้ลากของนะครับ ก็ไม่รู้ลากอะไรเนาะ ตอนนี้เขาให้เราสต็อป ให้เราไปจอด จอดรถไฟข้างหลังตรงนู้นใช่ไหม อ่ะ ตอนนี้รถไฟเรามันดันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวขอเข้าไป เราจะต้องทำการเบรกก่อน หยุดเครื่อง ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นเกียร์ว่างนะครับ หยุดหรือยัง รู้สึกจะหยุดแล้วเนาะ แล้วก็ เปลี่ยนจาก forward เป็น reverse นะครับ ก็คือถอยหลัง ใส่เกียร์1ไป ผมขอเร่งเป็นเกียร์2เลยแล้วกัน นี่เป็นเกียร์3อ่ะ เกียร์2แล้วก็ อย่าลืมที่จะปลดเบรกนะ ไม่งั้นมันก็ไม่เคลื่อนที่ไปไหนนะครับ นี่เราสามารถเปิด Windows ได้ด้วยอย่างเจ๋ง ไหนดูหน่อยสิ โอ้โห บรรยากาศดีมากเลย รู้สึกจะเป็นของบริษัท CSX หมดเลยนะครับ บริเวณนี้ เราก็เป็นหัวรถจักรของบริษัทนี้เหมือนกันนะ อีกประมาณ 100 หลานะครับ YD เป็นหลาเนาะ โอเค ก็ ลดลงมาเหลือเกียร์1เนาะ เปลี่ยนเป็น idle นะครับ ความเร็วก็จะคงที่อยู่ที่ 12 ก็คือเราเปลี่ยนเป็นเกียร์ว่าง แล้วก็จะค่อยๆทำการเบรก เบรกหนักเลย หยุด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  โอเค หยุดแล้ว หยุดแล้วก็ปลด
To put these cars with the others on the adjacent track, a switch in the track must be changed.
เบรกนะ ครับ ให้เราเดินไป ตรงนู้นเหรอ
Climb down from the locomotive and walk to the switch.
โอเคได้เลยจ้า ให้เราเหมือนเราจะต้องไปเปลี่ยนสับรางนะครับ วิ่งไปเลย อยู่ประมาณ100 หลานะ ก็ไกลเหมือนกันนะเนี่ย ตรงนู้นเลยนะครับ โอเค ให้เราสับรางใช่ไหม สับรางเรียบร้อย ดูไอ้ตรงนั้นมันจะเปลี่ยนตรงนี้มันจะ
Excellent.
เปลี่ยนนะ ดูดิ
We're all set. Climb back aboard and push the cars down the track,
รอบนี้ก็จะตรงไปตรงนู้นเนาะ
connecting them with the others already there.
โอเค ก็ให้เราไปนั่งที่นั่งคนขับเหมือนเดิมเนาะ อยู่ไกลมากเลย เราต้องวิ่งไปหัวรถจักรเนาะ หัวรถจักร โอเค แล้วก็ โอ้ย ทำไมถอยหลังอ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ผมไม่ได้กั้นเบรกเอาไว้นะครับ ดูเหมือนว่า อ๋อ ทางต่างระดับเนาะ เห็นไหมไอ้ตรง ขวาสุดอ่ะ มันจะมี 0.2 นะครับ ทางต่างระดับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องแตะเบรกเอาไว้นะ ผมลืมดู นึกว่าเป็นพื้นที่ราบนะ แต่ว่าทางมันเป็น ทาง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ช่างมันเถอะ <laughs> โอเค เราก็ต้องเข้าเบรกเอาไว้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ให้ไงต่อ ให้เรา forward ไป forward ใช่ไหม ตอนนี้ รถไฟมันหยุดอยู่นะครับ ก็สามารถกด forward ได้ แล้วก็ decel brake ใส่เกียร์ไปเป็นเกียร์2เลย เอาละ ไปได้เจ้าหนู เราก็จะต้องดูแลเจ้าหนูคันนี้ให้ปลอดภัยนะครับ ให้เราไป ต่อขบวนอีกนะครับ ไหนขอดูข้างนอกหน่อยสิ รู้สึกจะเป็นขบวนตรงนั้นนะ อ่ะ ตรงนี้ก็หัวรถจักร ตรงนี้เป็นท้ายขบวนนะครับ โอเค อยากยื่นหัวออกไปทำได้ปะ ไม่ได้เนาะ เปิดหน้าต่างได้อย่างเดียว ว่าไง ผู้ช่วยไม่เห็นทำอะไรเลยอ่ะ โอ้โห ยืนให้กำลังใจอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าแค่นั้นก็พอละ ขอบใจมาก นี่เป็นโมเดลของหัวรถจักรหรือเปล่า SD40-2 นะครับ โอ้รถจักรเราใกล้จะต่อแล้วโอเค อีกนิดเดียวนั้นก็แตะเป็น idle เฉย ไปกดเผลอกดอันนี้หรือเปล่า กด A กด E มันจะกด A กับ D จะเป็นการเปลี่ยนเกียร์ เนาะ
You're doing great. Keep it up.
โอเคเขาก็บอกว่าเราทำงานได้ดีมาก นะ
Now to uncouple the locomotive from the cars, climb down and walk to the first freight car.
มันแน่นอนอยู่แล้ว ให้เราทำอะไร ให้เราลงไปอย่างนั้นเหรอ แล้วก็ให้เราหมุน handbrake นะครับ ตรงนี้เป็น handbrake ปลดโซ่ไป โอเค handbrake reset
Pull the cut lever to disconnect the locomotive from the cars.
โอเค แล้วไงต่อ โอเค ตอนนี้ผมก็เจอละ ดูเหมือนจะเป็นข้อต่อบริเวณนี้นะครับ ให้เรา unlock
And that's all there is to it.
โอเค
This process is repeated until all the cars required are assembled on the same track. To finish, climb back aboard the locomotive and move it up the track so it is ready to assemble more cars.
โอเค ก็คือให้เรา ถอยหลังไปนะครับ เดี๋ยวปิดประตูด้วย ตรงนี้ลืมเข้าเกียร์ว่าง อ่ะ ถอยหลังไป แล้วไงต่อ รีเซล โอเค ให้บถอยไปตรงไหนล่ะ แล้วก็ให้เรา stop ได้เลย idle แล้วก็ ทำการเบรกแตะเบรกนะครับ เพื่อให้หยุด เรียบร้อย Tutorial ก็สำเร็จเรียบร้อยนะครับ รู้สึกจะยังอยู่ในช่วง ฝึกสอนอยู่เนาะ โอเคเราก็ได้ประสบการณ์มาเยอะแยะเลยนะครับ อย่างตัวนี้คือผมตั้งชื่อว่าไร้นามเนาะ ก็ได้ EXP ตัวละครมา แล้วก็ EXP ของ หัวรถจักรคันนี้นะครับ แล้วก็ EXP ของ หัวรถจักร ไอแซนแพ็กเกจนี่ ไม่รู้มันเป็นบริษัทหรืออะไรนะ อาจจะเป็นบริษัทก็ได้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นโมเดลนะครับ ที่เราขับเมื่อกี้ก็คือ SD40-2 YN3B โอเค ตอนนี้เราก็จะมาในส่วนของการฝึกสอนการเติมน้ำมันนะครับ
A refueling stand consists of two components:
ใช่ไหม เดี๋ยว โดน
the hose, which connects to the locomotive, and the pump activation control.
หัก ค่านี้นะ โอเค อย่าพยายามอย่าไปยืนในตรงสิ่งแดงนะ งั้นเดี๋ยวเราโดน
The locomotive is already stopped in the right place.
หักแต้ม
Walk over and remove the fuel cap.
โอเค ให้เราปลด แล้วไงต่อ ลากสายมาเติมน้ำมันใช่ไหมล่ะ เรียบร้อย
Return to the fuel stand and activate the refueling.
โอเค หมุนวาล์วนะครับ
The system will automatically switch off once the tank is full. You can see the state of refueling by observing the indicator on the side of the fuel tank.
ซูมเข้าได้ นะ มันเต็มที่เท่าไหร่อ่ะ ก็ไม่รู้นะครับ <laughs> แต่ถ้าตัวเลขมันนิ่งก็น่าจะเต็มแหละ อ่ะ เหมือนจะเต็มแล้วนะครับ เต็มที่ 1,700
Pick up the hose and put it back on the fuel stand.
เรียบร้อย เอาไปเก็บไว้ที่เดิม ปิดวาล์วยัง เหมือนวาล์วจะปิดเองเนาะ ปิดถังน้ำมันด้วย เดี๋ยวน้ำมันไหลออกมา เรียบร้อย โอ้โห เสร็จใน3วิ ไม่ใช่ดิ เสร็จในไม่ถึง5นาทีนะครับ อ่ะ ไป
And now I know my heart is a ghost town.